ข้างหน้านี่ที่เห็นเป็นโรงพยาบาลพังโคน เนี่ยครับ ตรงรถเก๋งออกมาโรงพยาบาลพังโคน แถวนี้ก็จะเป็น ศูนย์ราชการเป็นที่หลวงทั้งหมดนะครับ ในละแวกนี้นะครับ ถนนตรงนี้ก็สวนเลนได้
สาธารณสุขนะครับสำนักงานสาธารณสุขนะครับอยู่ซ้ายนะครับสาธารณสุขเสร็จแล้วก็เป็นอำเภอนะครับ อำเภอนะครับอยู่ซ้ายนิดนึงเป็นเทศบาลพังโคนนะครับเทศบาลพังโคน เสร็จแล้วก็จะเป็นสำนักงานที่ดินอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ว่าการอำเภอครับที่ว่าการอำเภอ ทีนี้ก็คือสถานีตำรวจนะครับพังโคนนี่สถานีตำรวจ
กันเลยสถานีตำรวจมานะครับ ประมาณสัก ห้าสิบเมตรนะครับ นี่ก็จากทางเข้าตรงนี้นะครับ นี่ครับ เบญจมาศรีสอร์ทเข้าตรงนี้เข้าไป นะครับ อ่า ซ้ายมือนี้ก็คือสถานีตำรวจนะครับ ส่วนขวามือก็เป็นบ้านชาวบ้านนั่นแหละนะครับ ก็วิ่งเข้าไปนะครับ วิ่งเข้าไป วิ่งไปนะครับ ซ้ายมือยังเป็นสถานีตำรวจอยู่นะครับ แล้วก็ที่มองเห็นไกลๆซ้ายมือนั้นก็เป็นที่ดินนะครับ อ่านี้วิ่งเข้ามานะครับ วิ่งเข้ามา เรื่อยนะครับ ตรงนี้นะครับ ขวามือจะเป็นบ้านน่าจะเป็นของอ่า <laughs> เศรษฐีนะครับ หรือว่าเป็น คนใหญ่คนโตจำบ้านหลังนี้นะครับ แล้วก็ตีเลี้ยวขวาเลย ตีเลี้ยวขวานะครับเราเลี้ยวขวา นี่เลี้ยวขวามาตรงนี้นะครับ เข้ามานะครับ เลี้ยวขวามาตรงนี้นะครับ
เลี้ยวขวามาตรงนี้นะครับ นี่ถึงแล้วนะครับที่นา สามไร่นะครับ ตรงนี้นะครับเราจะลงไปดูกัน ครับนี่เป็นที่ดินนะครับ ที่เห็นนั้นก็เป็นบ้านของท่านสารวัตรนะครับ แต่ไม่รู้ว่าที่ไหนนะครับ เป็นสารวัตรตำรวจ อาทีนี้ก็ เนี่ยครับที่ ที่นานะครับ สามไร่นะครับ ยาวจนสุดลูกหูลูกตาตรงสุด ตรงข้าวนะครับ ที่ปลูกข้าวก็คือ ที่นาที่เราประกาศขายนะครับ ที่ นี่นะครับ หน้าที่กว้างติดถนนนี่ก็จะประมาณสัก ห้าสิบนะครับ เกือบห้าสิบนะครับ อันนี้ก็คุณครูนะครับคุณครูนี่บ้านท่านนะครับ บ้านคุณครู อันนี้ก็บ้านตำรวจ เข้าไปข้างในนู่นก็บ้านตำรวจนะครับ คุณครูท่านบอกนะครับ <laughs> นี่ครับที่ดินสวยครับที่ดินสวยใจกลางพังโคน ที่มองเห็นตึกสูงๆนั่นเป็นตึก ตึกเหี่ยง <laughs> ป่าตึกเหี่ยง ตึกสูงๆนะ ตึกสูงๆนั่นก็แฟลตตำรวจนะครับเออแฟลตตำรวจนี่ อยู่ตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องห่วงมี ตำรวจล้อมรอบ <laughs> เออตำรวจได้ล้อมท่านไว้แล้วนะเออ แล้วก็ตรงนี้นะครับสามไร่ไร่ละ เอ่อไร่ละหนึ่งล้านบาทนะครับ นี่ครับ อันนี้คือราคาจากเจ้าของที่เลยนะครับ เราไม่ได้มีการบวกเพิ่มนะครับ ไร่ละสามเออไร่ละล้านบาทรวมกันแล้วก็สามล้านนะครับ นี่ลดลงแล้วนะครับ เห็นคุณครูบอกว่าแต่แต่ก่อนก็ประกาศขายสามกว่านะครับสามล้านกว่า แต่ตอนนี้ลดลงแล้วนะครับ ที่สวยครับ ดินดีน้ำดีนะครับ ติดถนน ถ้าจะมาทำบ้านกลางเมืองบ้านสวนก็โอเคเลย เป็นสวนแต่ว่าไม่ได้เป็นสวนอยู่ในโคกนะครับ อยู่กลางเมือง <laughs> อ่าทีนี้ที่ใครก็ไม่รู้นะครับเราไม่ทราบ อ่ามาดูอีกแปลงหนึ่งนะครับ อีกแปลงหนึ่งก็ฝั่งตรงข้ามกันนี่เองนะครับ ตรงนี้ อ่า ตรงนี้ เป็นที่ยาวลงไปจนถึงพุ่มไม้นู่นนะครับอ่า เป็นที่หนึ่งงานนะครับหนึ่งงาน อ่าหน้าหน้ากว้างเท่าไหร่ก็เดี๋ยวจะวัดดูนะครับ ยังเรายังไม่ได้วัด นี่ครับ ก็มีเพื่อนบ้านเป็นตำรวจนะครับโอ้ดีนะครับ เป็นคุณครู โอ้อนาคตดีนะครับ
อ่าทีนี้เราก็จะมาวัดเขตนะครับ วัดหน้ากว้างนี่นะครับ มีหลักหมุด นี่หลักหมุดอยู่ตรงนี้ ก็จะเกี่ยวตรงนี้อ่า หลักหมุดนะครับ หลักหมุด อ่าผู้ช่วยเรากำลังดึงอยู่ นี่ครับ อ่าดึงตึงๆเลยนะครับ เราจะไปดูว่า อ่าที่แปลงนี้นี่ ยาวเท่าไหร่ หน้ากว้างเท่าไหร่ สุดมุมนั่นแหละอ่า อย่าไปอันอันติดบ้านอันสารวัตรเพิ่นเออ <laughs> นี่นะครับ เห็นหมุดไหมครับ เห็นหมุดไหม นี่ครับ หมุดก็สุดขอบรั้วนี่แหละนะครับอ่ะดึงไป ก็เนี่ยครับ หกสิบ เท่าไหร่อ่ะ สามสิบเอ็ดเมตร หกสิบเซนนะครับ หน้ากว้าง นี่ นี่นะครับ หน้ากว้างของพื้นนี้ โอเคครับพื้นถามได้ส่วนงานนี้นะครับ ก็เริ่มวัดจากตรงนี้นะครับ <laughs> นี่ครับ ความกว้างของตีหน้าถนน อ้าว ดึง เท่าไหร่ ความกว้างของตัวนี้ สิบสี่จุดหก นะครับ สิบสี่จุดหก ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับ ฝนตกแล้วเราก็ต้องรีบเก็บแล้วครับ ตอนนี้